เปิดจิบสัมผัสใหม่จากชาเขียวโออิชิ กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโด ใหม่ ปุมปุย หอยลายซอสเผ็ดเกาหลี อร่อยเผ็ด ต้องลอง แลคตาซอยซอยโย รสชาติโดนๆ ประโยชน์ฟินๆ แลคตาซอยซอยโย
ขอโทษนะเว้ยเพราะกูไอ้แท้อะมึงเลยต้องมาเป็นแฟนกับพี่เขาอาทิตย์นึงอะ
เบเว้ยไม่ใช่แฟน
แต่มึงไม่ต้องห่วงเว้ยเดี๋ยวกูจะหาเงินมาไถ่ตัวมึงเองเว้ย
มึงทำอะไรวะ
พับถุงไว้แขกไงหนึ่งร้อยใบได้สิบสองบาท
สิบสองบาทแล้วมึงต้องพับกี่ถุงเนี่ยถึงจะได้สองพัน
กูไม่รู้อะแต่กูทำได้เว้ยเพื่อมึง
ฮัลโหลครับเรื่องงานพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ ถ้างั้นก็รีบไปนอนไป เจอกันที่สวนมหาลัยหกโมงเช้า
หกโมงเช้า พี่จะไปบิณฑบาตเหรอครับ
อย่ามาสายนะครับคุณเลขา
ถามจริงนะพี่ ถ้ามาวิ่งคนเดียวมันจะตายไหม
ไม่ตาย แต่เหงา อยากวิ่งกับเราอะได้ปะ
เออเออรีบวิ่งจะได้รีบกลับมานอนไป
เดี๋ยว พี่ชอบฟังอะไรเพลินๆตอนวิ่งอะอืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Sun Podcast ที่จะปลุกไฟให้คุณร้อนแรงดังดวงตะวันครับ
พี่ฟังอะไรที่มันสนุกสนุกกว่านี้ไม่ได้หรอ
หัดฟังอะไรที่มีสาระบ้าง เผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นไงไป
วันนี้เราจะมาคุยกันถึง ห้า ข้อ ที่บอกว่าเรากำลังมีชีวิตที่ดี เริ่มกันที่ข้อหนึ่ง ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอไงครับ
อ่ะสลัดของพี่
ข้อ สอง
ขอบใจ
ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ได้กินอาหารที่มีประโยชน์
เดี๋ยวนะ พี่สั่งน้ำมันงา ไม่ใช่อันนี้นี่
แบบไหนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ กินไปเถอะ
ไม่เหมือนไปเปลี่ยน
เหมือน
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่
เหมือน
ไม่เหมือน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 
เหมือน
ไม่
เหมือน
เออเหมือนก็เหมือน เดี๋ยววันนี้เราต้องไปหาคนคนหนึ่ง บ้านเขาอยู่สุดทางนู่นน่ะ
เขาเป็นใครทำไมต้องถ่อมาถึงนี่เขาเป็นลูกหนี้พี่เหรอ
อืม
ให้ทำไมฝนไม่ได้ตกซะหน่อย
ซอยเนี้ย หมาดุ เดี๋ยวพี่ขับ น้องก็ระวังหลังให้พี่แล้วกัน ขึ้นมา เกาะแน่นๆเดี๋ยวตก อืม
อะไร ไปได้แล้ว ลีลา
เฮ้ย วันนี้ไม่มีหมาเห่าเลยสักตัว น้องนี่มันตัวนำโชคจริงเลยอะ เอ้าลงไปตอนไหนเนี่ย แล้วทำไมไม่บอก
จะบอกได้ไงเดี๋ยวหมามันเปิด
ฮะ
เดี๋ยวหมา มันเปิด
พูดอะไรไม่ได้ยิน
เดี๋ยวหมามันตื่น
เฮ้ย เฮ้ยรีบมาเร็ว เร็ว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  เร็ววิ่งเร็วขึ้นมาเลย
โอ้ย เสี่ยงตายขนาดนี้ หวังว่าเพื่อนพี่คนนี้คงเป็นคนสำคัญมากเลยนะ
สวัสดีครับยาย <laughs> หลับสบายเลย
สวัสดีครับ พอดีเจแวะมาแถวนี้อ่ะ ก็เลยว่าจะมาดูฟันปลอมที่เจทำให้ยายหน่อยว่าใช้ดีอยู่ไหม
ใช้ดีลูก
อืม เจไม่เชื่อยายหรอกนี่ เจซื้อขนมมาเทสด้วยนะ เดี๋ยวแกะใส่จานให้
ขอบใจมากลูก
ครับ
อ๋อ เป็นหมอฟันก็งานหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เนาะ ขนาดทำงานหนักขนาดเนี้ย ยังมีคนไข้ทำที่อุดฟันหลุดอยู่เลย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ปกติอ่ะ พี่จะโทรหาคนไข้เอาแต่ยายแกไม่มีมือถือ ก็เลยพิเศษหน่อย
แล้วนี่ดูแลคนไข้ทุกคนดีแบบนี้เลยป่ะ
อืม ทำไมอ่ะ
ถ้าผมรักษารากกับพี่เสร็จแล้วอ่ะ พี่จะตามดูแลอย่างนี้ป่ะ
ก็ขึ้นอยู่ว่า น้องอยากให้พี่ดูแลหรือเปล่า มาแล้วยาย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเจ๊ขอตรวจฟันยายก่อนแล้วกันโอเคไหม มา อ้าปากเลย อืม ยังดีอยู่เลยนะยาย มาเดี๋ยวเรากินขนมกันนะ มาเดี๋ยวเจ๊แกะให้นะ ร้านนี้ดังมากเลยนะยาย
อร่อย
งั้นเดี๋ยวผมขอนวดให้นะครับ
ใช่
ขออนุญาตนะครับ ปุ๊บ เห็นยายแล้วก็นึกถึงยายที่บ้านเลยครับ ผมก็นวดให้แกบ่อยๆอย่างนี้แหละ
ข้อ สาม ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ได้ทำงานที่มีคุณค่า
ดีลูก นวดเก่งนะเราอะ
หมดยังยาย มา อ้าม
ปิดจ็อบแล้วใช่ไหมวันนี้ ผมจะได้กลับไปนอนสักที
ยัง เหลืองานสุดท้าย งานง่ายๆ คืนนี้คุณเลขาต้องไปนอนค้างกับผม
ข้อ สี่ ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ได้เข้านอนเป็นเวลา
เป็นไร คุณพี่ทำอะไรเราเหรอ เปล่าใช่ครับ